สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาไม่ได้รีวิวนะคะ
แกะ
แต่ว่ามาแกะไข่
Kinder Joy
ทำอะไรครับวันนี้ทำอะไร
Kinder Joy
แกะ
ครับ
ไข่ Kinder Joy เราเคยรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่งใช่ไหมครับ
ไข่ Kinder Joy
อันนี้เราก็ซื้อมาอีกแม่กำลังจะมารีวิว
อ๋อ อ่าฮะ
เรามาดูว่าข้างในจะได้อะไร
วาย นี่มันไข่ไก่หรือไข่อะไร
อ่ะเราเรามาเริ่มกันเลยเริ่มเริ่มแต่ไข่นี้ก่อน
เว้ยไม่ใช่ ไข่ Kinder Joy
ไข่นี้ค่ะ
ตอนนี้แพร่หลายและแพร่ระบาดในหมู่เด็ก
ไม่ใช่โรคระบาด
เล็กๆเป็นจำนวนมาก เพราะตอนนี้หาซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนครับ
อ่าเซ็นทรัล
เซ็นทรัลพระรามสองที่โล
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ตในราคาฟองละ
สามสิบบาท
สามสิบ
สามสิบ บาท บางคนบอกเซเว่นขาย ยี่สิบเก้า บาทก็แล้วแต่นะครับอันนี้ โอเค
แล้วแต่
สังเกตนะครับ ตอนนี้ก็จะมีไข่
ไก่
เอ้ย ไม่ใช่ไข่นะ
ด้วย
ถ้าเป็น for girls สำหรับเด็กหญิงนะครับ จะด้านบนจะเป็นสี
ชมพู
ทำโฮ
แต่ถ้าเป็น for boy for boys
ส่วน จะเป็นข้างบนจะเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
น้ำเงินน้ำเงินน่ะ
นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็ยังคง rich in milk อยู่ก็คือ
แค่นี้แหละไม่มีอะไรเหมือนเดิม ช็อกโกแลตนม
ขนมรสโกโก้ บนครีมนมและโกโก้พร้อมของเล่นสุดเซอร์ไพรส์
ฮะ with surprise
น้ำหนักสุทธิ ยี่สิบ กรัมนะครับ
โอเค
ก็คือแปลมาจาก
อยากแกะจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
with surprise นะครับ เดี๋ยวก่อนครับ ใจเย็นครับ แต่ก่อนนี้ยังไม่มีฉลากไทยเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาทำฉลากไทยเขียนว่าคำเตือน เอาอ่านนี่ให้หน่อยครับคำเตือน
คำเตือน ไหนอะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคิมขอขอนิดนึงค่ะ
ของเล่นไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสามปี เนื่องจากชิ้นส่วนเล็กๆ อาจถูกกลืนหรือสูดเข้าไป
อืม
ควรอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่
อืม ข้อแนะนำในการเก็บรักษา
ควรเก็บในที่แห้งและเย็นผลิตอะอะไร และเย็นผลิต
ในเย็นก็จบ แล้วก็ผลิตและควรบริโภคก่อนก็ระบุด้านหน้าเขาจะมีปั๊มตรงนี้อยู่
วันเดือนปี
expire date นะครับ
วะหนูลอกไปแล้วครับท่านผู้ชม
อืม ลอกไปละ
นี่ลอกไปแล้ว
อืม ใช่ ทีนี้ อันเนี้ยข้อที่เขียนว่าคำแนะนำในการเก็บรักษาเนี่ยถูกต้องเลย เพราะวันนี้เราไปอะไรมาครับ ไปเชงเม้งมา
ใช่
เอามา
ร้อนทีเดียว เดี๋ยวไม่รู้ว่าไข่มันจะเป็นไงบ้างนะ
ใช่
เดี๋ยวใจเย็นก่อน เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน
แต่ขนมไม่เป็นอะไรเอา
Kinder Joy
เล่น
มีน้ำตาลเท่าไหร่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผงโกโก้แค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารมีส่วนผสมของนม ข้าวสาลีบาเล่และถั่วเหลืองผลิตจากเครื่องจักรที่มีเฮเซลนัทในกระบวนการผลิตโอ้มีเฮเซลนัทด้วย
มีถั่วเหลืองด้วย
โอเค ตอนนี้เราจะแกะของอะไรก่อนดีครับ
แกะเลย
ฟอร์บอย
แกะแกะพร้อมกันเลย
โอ้ย
ไม่ได้ครับเพราะกล้องจะจับภาพไม่ทันครับต้องทีละ
ใครให้ฟอร์บอยก่อน
อ่ะฟอร์บอยเดี๋ยวดูวิธีการแกะก่อนแกะตรงไหน
นี่มันจะมีอยู่แยก มันอยู่สอง
ไหนเดี๋ยวจะโชว์เต็มเต็มเต็มฟองก่อนครับว่าอ่ะโชว์ลูกเต็มอ่ามันจะ
จิตึงตึง
มันจะมีติ่งน้อยอยู่
แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี
น้อย
ติ่งน้อยมีอะไรบ้าง
พูดซะน่ารัก
แยกออกมามันก็จะมีสามชั้นนะครับ
อืม
ชั้นแรก
แกะออกมาเลยครับ
เราจะแกะชั้นบนก่อนนะครับ ชั้นบนนี่
มีสามชั้นเลยเหรอ
อืมครับ แต่แกะชั้นชั้นชั้นนี้ก่อน ชั้นชั้นหน้าก่อน
อ่ะเดี๋ยวแกะบนถาดเลยเอาบนถาดเออชัดๆตรงนี้แหละ
ว้
ว้าว
ตรงนี้
าว
เฮ้ยสีอะไรสีทองเหรอหุ้ยสวยอ่ะ
สีเงิน
เฮ้ยเงินหรือทองอ่ะเหมือนทองนะ
เงิน
มันได้ทอง
เออวาวดี
มันจับ
อันนี้
อ่ะฝั่งนี้
ถูก
มันก็จะมี
เป็นอะไรครับ
มันจับถูกหวยอ่ะ
เป็นอะไรครับ
ช้อน
ช้อน
ช้อนแบนนะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้
อย่างดี
อันนี้เอาจะเอาขนมหรือจะอะไรนี่ฝั่งอะไรครับ
อันนี้ฝั่ง
ของเล่น
อะไรนะของเล่น
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ได้อะไรอ่ะ
ตาดา ตึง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 
หลังจากที่เราเขย่าเลือกอยู่นานก็ได้แผ่นแบนๆมาสองแผ่นแปลว
อืม
โถย
เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เขาบอกให้ติดสติกเกอร์ก่อน
อืม
ติดก่อนดีกว่า
เป็นอะไร
ไม่รู้เกม
น่าจะเป็น
เกม
หมุนเนี่ยหมุนอย่างนี้หรือเปล่านี่ขอดูหน่อย
เหมือนเกมเหมือนเกมในหนังเลยอะ
อ๋อเป่าลมออกไปแล้วเอาตามองเหรอ
ไหนเป่าลงออกไปแล้วตามอง
นี่ไงเป่าลมออกไปแล้วก็เอาตามองเห็นไหม
อ๋อแล้วก็ดูไอ้ตรงนี้ว่าได้อะไร
อืมอืม อืมอ๋อมีช่องเล็กๆให้ดูผ่านช่องตรงนี้เออแล้วจะเกิดอะไรขึ้นศูนย์บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งอะไร
เอาหนึ่งนะดูก่อน
ครับ
อ๋อ มันต้องแข่งกันสองคน
ถอดรหัส
ทอยกันสามครั้ง
อืม
ใครได้คะแนนมากกว่าชนะ
ใครได้คะแนนมากกว่าชนะอ่าประกอบติดสติกเกอร์ให้เสร็จก่อนครับ
บวกกัน เสร็จแล้ว
แล้วทำไงต่อครับ
วางตัวนี้ไว้ตรงนี้
แล้วให้มองลอดช่องไปเหรอครับ
จะเพิ่งเป่าก่อนสิ
โอ้โหทำไมเล่นยากขนาดนี้
ขั้นตอน
โห
เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะเอามอง
บวกสามโอ้เยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยบวกสามอะไร
มาดูซิว่าถ้าว่าได้กระดิ่งคืออะไร
อ่า
เนี่ยดูแล้วเขาเขาบอกว่าถ้าได้กระดิ่งก็คือหยุดเป่า
อ
จะเป่ารอบใหืม่ไม่ได้
มโอเคอ๋อมีกระดิ่งมีตาหนึ่งเป็นกระดิ่ง
เอาใหม่ โอ้ย
เฮ้ยในในมันมีอะไรติดไว้อยู่เหรอในเขาฟังนี้อ๋อเออถือถือถือเป่าเลยถือเป่า ไม่ถือสิครับถือแล้วก็เป่าเป่าตรงที่เป็นปีกมันสิครับ
ตลกจังเลย
มันจะฉิวเลยแหละเมื่อกี้ลองแล้ว เออนั่นแหละแต่อันนี้แรงไปครับตกครับเอาใหม่ เออนั่นแหละ อ่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์
ศูนย์
ขอดูหน่อยขออ๋อศูนย์อ่ะแล้วไงอีกได้สามแล้วศูนย์แล้วไงอีก
ก็อย่างไรก็ตอบอะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
แล้วอีกคนหนึ่ง อ่ะอ๋อให้สามครั้งแล้วบวกกันเหรอหรือว่าไง
ใช่
แรงไป เอาพอเบอร์อะไรครับ
ศูนย์ได้สามคะแนน
โอเคน้องครีมอ่ะน้องครีมลองดูอ่ะให้น้องไม่ใช่น้องครีมลองเล่นดูแล้วใครชนะ
เนี่ยเหมือนเหมือนถ้าได้อันเนี้ยก็คือชนะไปเลย
โอเคน้องครีมลองลองดูน้องครีมลองเป่าดู
นี่ชนะไปเลย
อ่าพอพออ้าว เท่าไหร่เบอร์อะไร
เบอร์เนี้ย
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ชนะไปเลย
เฮ้ยไหน อันนี้เบอร์ชนะไปเลยเหรอ
อืม
ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอแชมเปี้ยน
นี่ไงเขานี่ไงเขาบอกว่าเนี่ยหนึ่งบวกสามปกติได้สี่ก็ต้องชนะใช่ไหมอันเนี้ยสองบวกศูนย์ก็ได้สองอันนี้ต้องชนะใช่ไหมแต่เนี้ยอีกครั้งเขาได้ชนะก็คือชนะเลย
อ่า อ๋อตัวชนะจะชนะไปเลยอืมโอเค
อันนี้แพ้
โอเคได้
ดูขนมดีกว่า
อ๋อแล้วมันมีสองแบบเหรอครับ
อืมสีดำกับสีขาว
สีดำกับสีขาว Download the free Magic Kinder App ต้องใช้แอปมาช่วยด้วยเหรอเนี่ย
อย่าเพิ่ง
โอเคไหนลองดูขนมดูครับว่าจะเป็น
เยอะ ตลกจังเลย
หน้าตาเหมือนเดิมไหม
อืม
อือหือมาแล้วครับ
มันเหมือนเดิมอ่ะ
อุนจิสองลูกครับ
อย่าพูดดิกินไม่ลงเลย
มันเป็นอะไรอ่ะ
อุนจิสองลูก
อืมเจ็ดสองลูก
เฮ้ย ไหนลองดูดิเป็นไงบ้าง
กินอุนจิด้วย
ก็คือมันละลายไปแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันละลายไปแล้วครับ แต่ก็อร่อย
แล้วน้องครีมกินได้ไหมเนี่ย
อย่าเพิ่ง
ไม่ได้อ่ะกินก่อน
เขาบอกว่าในนี้มีนมถั่วเหลืองด้วยนะ
อ่ะไหนอ่ะอ่ะกินก่อนแต่มีนมวัวใช่ไหมคะลูก
อืม โอเคอ่ะน้องครีมพร้อมแกะหรือยังคะ อ่ะครีมพร้อมแกะหรือยังคะ เอาแกะเลยแกะเลย แกะบนถาดนี้เลย
เออ
อ่าของของกินไม่ต้องแกะอ่าไหนของกินอ่ะฝั่งนี้ไม่ต้องแกะนะ แกะของเล่นใช่ไหมฝั่งนี้ของเล่นใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้ของกิน
อ๋อนี่ของกินอ๋อนี่ของเล่น
อ้าวของเล่นอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม
โอ้โห
อ่ะ
อืม น้องครีมอยากได้อะไรบอกก่อนบอกก่อน
อยากได้เจ้าหญิงอ่ะ
เจ้าหญิงจงมาจงมาจงมา
แกะไม่ออกอ่ะ
แปว
มาอยู่ช่วยแกะไหม อ่าเพราะว่า
<laughs> แกะไม่ออก
อยากได้เจ้าหญิง
เจ้าหญิงจงมาจงมาโหถ้าเจ้าหญิงนี่เซอร์ไพรส์นะ
ก็สำคัญ
เซอร์ไพรส์ของจริงเลยเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะ
ตื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะดีเออวางวางนี่มาครับ
แกะเยอะเยอะ โอ้โห
โอ้ยแจ๋วดีแจ๋วดีเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยนี่มันเทปอยากได้
อะไรอะไร
ชุดบาส
เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เอาไปของผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ดูนะครับ นี่เกมชุดบาส
หนูของหนูตั้งหาก
ขอขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน อ่าพี่จะผูกต่อให้ให้น้องไหมครับ อ๋อมันต่อได้หลายแบบด้วยเออมันดีเฮ้ยนี่เล่นเจ๋งดีเลยอะ
จะต่อยไหม
แกะสติกเกอร์ก่อน
รู้ไหมคะว่าติดตรงไหนคะ
รู้ ติดตรงนี้ เป๊ะอันนี้ติดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ดูก่อนว่าบอลมันประกอบไง ระวัง
ใช่จริงๆ ติดให้หน่อยเว็บ
นี่ดูจากในในในแผนผังได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
แป๊บนึงครับ
อันนี้ดูจากแผนผังนี้มันเล่นได้หลากหลายนะคือจะเป็นชุดบาส จากพื้นหรือชุดหรือว่าเอาตัวตะกร้ามาชูดก็ได้เออดีดีดี
นี่
อืมวัสดุดีด้วยเออตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะ
แล้วก็เอามาตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหวัสดุดีว่ะ
และนี้ก็เป็นตัวที่ครอบอย่างเงี้ยเวลาเรากิน ครอบ
ครอบลงไปเพื่อ
เป็นแป้นบาส
อ๋อเอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เฮ้ยโดนโดนโดนอันนี้โดน
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะไอ้แท่งที่มันสูงขึ้นมา
นี่ไง
แท่งสูงขึ้นมาอยู่ไหนครับ
เออนี่ไง ครับ
แปะสติกเกอร์
แต่ อ่ะแปะสติกเกอร์
เออแปะ
ก่อนแปะให้หนูหน่อย
ก่อนครับ แปะแปะแปะให้ให้หนูหน่อย
อ่ะไม่ไม่ใส่อันนี้ก่อนเหรอ
แปะก่อนถูกไหมเออแปะก่อนให้ตรงตรงนะ
ของหนูนะอันนั้นนะ
อุ้ย
เป็น for girl
ต้องติดจากบนลงล่างไม่งั้นมันเพราะล่างมันจะมีสองแฉกครับลูก
อ้าวแปะไปแล้ว เรียบร้อย
ได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เนี่ย
อืมลองเล่นดู
เออเจ๋งเจ๋งมากเจ๋ง
หนูดวงดีมากเลย
ไหนอาอาเล่นยังไงครับ นี่คือแป้นบาสเกตบอล
นะขอดูภาพหน่อย อืม
พร้อมลูกบาสยักษ์ กลับด้านหรือเปล่าคะลูก
เนี่ย
กลับด้านไหม
แต่เขาวางไว้ตรงเนี้ย
อ่าเดี๋ยวให้ให้พี่ปู่ดูซิทำยังไง
เนี่ย
ไง
ไหนวางวางลงเลยค่ะ
อืมจะมีร่องพอดีเลย เนี่ยแล้วก็ตรงนี้
ดิ เออ
ขอทำ
อ่ะอันนี้กดให้อดีตดีตรงนั้นเลยตรงปลายทางอ่ะ แรงๆว้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ
ดีดใหม่ดีดใหม่ทีนึง ไม่ลง เฮ้ยเกือบ
เอ้ยเกลือ
อีกทีนึงอีกทีนึง เอออ่ะแล้วอีกแบบหนึ่งเป็นยังไง
ไหนดูหน่อยดิ
ก็เล่นเหมือนกัน
อีกแบบหนึ่งเล่นเหมือนกันเหรอ
มีแบบเดียว
ไหนขอดูหน่อยครับ
แบบเดียวครับ
เดี๋ยวจะ
อ๋อมีแบบเดียว อันนี้เข้าใจนะ
เตะ
เอามาประกอบกับตัว
เยอะ
Kinder Joy
จะเป็นรวมร่าง
อืม เป็นการรวมร่าง
แต่ประกอบใส่อันนี้ดีกว่า อันอันนี้มันสวยงามกว่า ใช้ด้านหน้า อันนั้นอันนั้นมันยัง อันนี้ไม่มีขนม
อ๋อ เออ ที่เรากินหมดแล้ว อ๋อ มันมีออกแบบดีนะ มันมีขอบ เออตะกี้เพิ่งเห็น เออเดี๋ยวขอดูนิดนึง
เดี๋ยวไป
คือตัวแป้นบาสเนี่ย
ออกแบบดี
เออออกแบบดีอะมันจะมีขอบตรงนี้ให้
ออกแบบดีมากเยี่ยมยอดเออ
ให้ยึดได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ยังยึดไม่ดี
ความจริงอยากได้แบบบาแบบบาสอย่างนี้นะเนี่ย
รอจริงๆอยากได้อันนี้เหรอ
อืมสับก็เฉยดิ
อันเนี้ยแต่ทำไมของผู้หญิงมันได้อันเนี้ยมันไม่น่าได้
อ่ะลองชุดดูค่ะ
เยอะอะ
เอาให้เข้านะ ถือว่าโอเคนะ อันนี้ดีดีกว่าของผู้ชายเมื่อกี้เยอะเลยอ่ะ
อืมเพื่อนหัวแตกมาก
อืม
หายไปไหนเนี่ย
โย
กดเลยค่ะ
ออก
เฮ้ย ว้า
เข้า
ยเก่ง อ่ะตัวปูเล่นเล่นก่อนครับอื้อหือกินใหญ่เลยตอนนี้ อ่ะเล่นเล่นเล่นก่อนครับเล่นก่อนครับ
อร่อย รู้ไหมในนี้บอกว่ามันมีนมถั่วเหลืองด้วยนะ
เอา
อ่อน
อ่อน
ทำไม
มากเลย
เลยอ่อน
จะง่อย
แรงหน่อยแรงหน่อย
แต่ไม่มีแรง
เข้าไหม
ไม่เข้า
สแลมดัง
ไม่เข้า
อืม
สแลมดัง
โอ้
เข้า
เก่ง โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เราวันนี้ลาไปก่อน
โชว์หน่อย โชว์ของเล่นหน่อย
ตุยตุยดีตุยดีตุยดี
อืม อืม อื้อหือคนนี้หมดเลยเนี่ย อื้อหือรับประทานหมดซะแล้ว
บายบาย